สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอยู่แล้วครับส่องสายฟ้าผ้ารวยเนาะครับ ผม
ห้องเลยได้ว่าชุดห้องมองงาม
มื้อนี้ก็มากับเดือนสกาวกับวาสนาพารวยบ่ครับ
น้ำส้ม
วาสนานำโชคเนาะครับเนาะฝากติดตามอีกสองทางหนึ่งเนาะครับ ผม ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดปู่กู่แก้วนะครับ มาตามโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ให้ได้ไปหาเสียงโศกเนาะครับ ผมงวดหนึ่งสิงหาสองห้าหกห้าเนาะครับ ผม
อืม
เพิ่นว่าจังไดก่อน
เอฟ ซี ให้มาตามมาตัวหนังสือมันน้อยเขาต้องประกาศ
เอาท้ายไก่ๆคือตัวใหญ่เถอะวะ
เขาต้องประกาศว่าขอประทานโทษอภัยด้วยเพราะว่าเอดมินวาสนาเฮาเพิ่นมาใหม่ ก็เลยเพิ่นเลยเขียนตัวน้อยมาขอแก้ตัวแต่ว่าเฮาก็คอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาได้อยู่
แก่ตัว
เฮาก็สิปรับปรุงตัวเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาครับผม
พัฒนาให้มันดีขึ้น
ถ้าฟังปูน้ำกันเนาะครับ ผมเนาะ
ตอนนี้มาตามโค้งสุดท้าย
เอาเขาคือว่าเดือนสกาวคือยัง บิ๊กคักแท้นี่ คอมเมนต์
ตอนเข้ามาตามโค้งสุดท้ายน้ำโค้งสุดท้าย
เด้ค่ะมื้อนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วเด้
หนูซื้อน้ำปูไปแล้วฟันดี
เลข เลขแนวทางนี่บ่เอา
ค่ะ
เบิ่งเอาเขียน
เดี๋ยวค่อยจะเข้าไปเบิ่งเลขธูปนำปู่อีกเนาะครับเนาะ
เออ
เลขทูบกับตัวเก้าล่ะ
เลขทูปกับตัวเก่าเลย
แต่ว่าปูก็สินั่งเอาคักให้บ่เอาน้ำบ่บ่เอาอันนี้กัน
ฮะ <coughs>
เอาทำไมหั่นน่ะ
บอกก็สิไปซ้ำให้
สับให้มันอยู่ที่ปู
เพิ่นให้มันเข้าให้มันอยู่นะคือเมื่อกี้นี่แหละไปซ้ำมือวันศีลมืออื่นนะ
อืม
มืออื่นหมอมันสิน
มื้ออื่นวันศีลบ่
มืออื่นยี่สิบแปดได้วันศีลใหญ่ได้
โอ
อ่า
ศีลดับนะ
้สินดับ
ศีลดับพร้อม
โอ
อืม้ บอกเขาบอกออกตัวนั้นมันก็บ่ บ่มีเงินเฮ็ดเฮ็ดสร้างเราบอกขอสี่งวดยังอีกสี่งวดได้ห่าง ขอหางวดได้งวดหนึ่งอีกสี่งวดแล้วมัน เข้าไปเรื่อยๆตัวมันยังสิได้เงินสร้างเงินหยังพอแล้วให้
แต่มัน
ญาติโยมมีโชคมีลาภมี
ค่ะ
มาแน่เพิ่นก็มากินมาทานประจบปัจจัยพอได้สร้างได้สาสิเว้าจมปากเฮานี่ล่ะก็เว้าไป ยังได้ดีแนวงามเฮาก็เว้าไปจมไปละแม่นบ่
แม่นอยู่แล้วครับ
เรื่อง คือเมื่อกี้นี่ก็ยัง นั่นเด้ ไม่บ่เอาตัวนี้บ่ได้สร้างได้ว่ามันบ่มีปัจจัยปัญญาว่าญาติโยมกับเพิ่นก็บ่โชคบ่มานว่า มาอยู่เทื่อละ
ค่ะ
หน่อยเล็กๆน้อยๆว่า ผมบอกห้าสามครับ สามห้ากับสามสามนี่แล้วแล้วสุดนี้ว่าออกมาให้ห้าสาม นั่นแหละเลขถูกกันนี่
ค่ะ
เอาอัน อันนี้เขียนเราไปเลขฝันนี่
ค่ะ
เลขฟัน
เพราะว่าเลขฝันนี่แหละตัวหนึ่งมันเก่งเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เลขฝัน มันบ่ขางนี่ขางนี่
แต่ว่าเลขหนูมักน้ำปูอยู่นี่งวดนี้เขาอยู่ดอกศูนย์หกนี่มักหักเลขนะ
อืม
ซื้อแล้วฟันดีไหมเมื่อคืนนี่
ฝันดี
งวดวันที่หนึ่ง
ศูนย์หกนี่แหละหนูสินับ
งวดวันที่หนึ่งเดือนสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ
มันอยู่ ค่ะ
วิ่งหกถึงวิ่งหกกับเก้าแม่นบ่
แม่นค่ะแม่น
แม่นแหละวิ่งหกกับเก้า
อืม
หก
เลขสามตัวมาหกเก้าสี่เนาะค่ะ
หก หกเก้าหกสี่
อืมหกเก้าหกสี่
กันสองสี่เนาะครับเรียกฟันปูกับศูนย์หก
กันสองสี่สองสี่นี่ก็คักเด้สองสี่
เนาะ โอเลขเข้าเลยดิเนาะ
เออ
มักมักเลยเนาะค่ะ
เลขค่ะ
เลขฝันนะศูนย์หก
เนาะ
อืม เลขฝันปูนี่บอกว่าศูนย์หกตัวเดียวนะคะ
ฝันเขามาบอกมานั่นเว่าอีหลีนั่นแหละ
ล่างพร้อมปูเน้นล่างนะคะศูนย์หก
เออ ฝันเขาบอกคักเนาะอันนี้ก็ได้มันก็คือเว่าปันฟังนั่นแหละ
เออ แม่ค่ะปู
โอ้งวดนี้หันศูนย์หกเด้อลาง
อืม
คำที่เฮ็ดที่สั่งอีหลีก็ได้ก็ว่าไป
ปวดนะ
อ่า
สั้นๆเฮ็ดได้เขายังหูน้ำเฮาก็อยู่ติย้อนเฮาอธิษฐานมือนั่นพุ่นละวางมันออกหาสามมันละเว้าก็มันบ่ญาติโยมบ่มีโชคมีลาภนำก็บ่มีปัจจัยเพิ่นสิ
เป็นเจียวทางใดเนาะเนาะปูเนาะสิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
ส่งสิโอนมาเออมาเฮ็ดมาสร้างนำใดมันบ่แล้วได้มีของ
อ่า
ค่ะ
น้อยๆเนาะที่ราคาสี่แสน ห้าแสนนะสิเอ้ย
ขันบ่ช่วยทางนี้ก็สิไปเห็นเพิ่นช่วยทางใดเนาะ
เอ อ
เอฟซีเพิ่น
ก็ขอทางนี้ละขอ
ค่ะ
สู้ขอลาภขออันบารมีนำ
ค่ะ
นี่เนาะค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางย่ำนี่แหละ
เลขที่บัญชีทำบุญนะคะทำบุญน้ำกันนะคะสร้าง
ว่า อืม
หอละข้าง
สร้างหอระฆัง
สร้างหอระฆัง
สร้างหอลังคัง
ค่ะ
สร้างหอระฆังน้ำกันเนาะค่ะ
สร้างหอลังคังล่ะประตูซุ้มประตูก็แล้วมาสองอันเลยก็
อ่า
ค่ะ
แล้วย้อนญาติโยมมาละ
เนาะ
บ่ได้เสียนั่นดอกก็มีแต่เงินญาติโยมทั้งเบิดนั่นล่ะ
กูก็ได้อาศัยจังซี่ล่ะเนาะโชคลาภนำญาติโยมเพิ่นล่ะ
อืม ใจญาติโยมผู้เล็กผู้น้อยมากก็ตื่มกันมันก็เป็นหลายก็เป็นแล้วไปหั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่แม่นเนี่ยเนี่ยมาเด้อ
ไอ้ศูนย์หกนี่ฝันว่าไงก็ปู่
ฝันว่าอันเออฝันว่าโยมมายืนอยู่สามคน
คือว่านั่น
ค่ะ
ค่ะ
ลูกปู่ก็บ่ยืนไกลไปได้ซ้ำนี่แหละปู่ก็
ค่ะ
อ่า
นั่นอยู่เขาลงห้องใส่ปู่นะปู่ว่าซั่น
ค่ะ
ศูนย์หกลางเด้อบาทนี้งวดสิมานี่คำที่เฮ็
นั่น
เออนั่น
ดสิสร้างอีหลีก็ได้ก็ว่าจังซั่นซั่นนะปู่ก็บ่ได้ตอบได้หยังเด้อว่า
อ่า
ฟังติ
เออว่าฟังอยู่
อืม
เขาว่าจังซั่นแหละเขาก็ว่าว่าซั่นศูนย์หกลาง
ห่วย
ว่าซั่นนี่ <laughs> มันบอกคักปานนั้นเอง
บอกคักเนาะค่ะ
คำปู่สิเฮ็ดสิสร้างอีหลีก็ได้ว่ามันคือมันก็สิเป็นน้ำปู่ที่ว่า
ค่ะ
ว่าอธิษฐานขอเพิ่นตั้งอันสุดอันหาสามสามหาน่ะสุดแล้วก็
ปูอธิษฐานขอเนาะค่ะ
ค่ะ
อ่า
มือวันศีลเนาะมาก็ย่ำดูเลย
ค่ะ
ไม่คำบอกออกหาสามสามหากับสามสามนี่แล้วได้บ่ได้เฮ็ดได้นี่ว่าอันว่าลังครั้งนี่มันบ่มี
อ่า
ค่ะ
ปัจจอกปัจจัยอย่างให้ญาติโยมเพิ่นมา
เพิ่นมาถวายแล้วบ่ปู่
นะ
มาถวายให้แล้วบ่
ไป
ผู้ที่ถือเป็นล้านนั่น
จักเหลียว
มาไป
งวดหาสามไหมค่ะ
เพิ่นมาอีกไป
จักเหลียวสิบ่เห็นดิ
มาไป
อันนี้มาอีกแม่นบ่ค่ะ
อืม
อืมบ่ได้ทันมาเอาเหรียญนำปู่ทันได้มีมาตรงมาติ
แม่นให้ถือไปลาด
ที่มันบ้านขายลอตเตอรี่อยู่นี่มื้อหันนะ
จักเหลียว
ขายนั่นล่ะ มันมาเขาก็เลขปูพอดีก็เจ้าซาไปพอดีแหม
แม่นแล้วสิแม่นอยู่เนาะ
นั่นล่ะครับเอฟ ซี ก็ตามหลายเอ้เลขปูเนาะ ปูกูแก้วว่ะ
คือว่าอันพวกนั้นมาแล้วพวกนั้นเขาก็ได้ สิหลายก็ว่าสามสิบมันสามเท่าไดสามสิบ
ค่ะ
เลขถูกนี่แหละปู่โทรไป
ค่ะ
เรามาแล้วล่ะที่แรกมาเอาเลขรายวันไปเลย
ค่ะ
มือวันศีลปู่
อ่า
เอาเราโทรให้เราห้าสามสาม
ค่ะ
อ่า
เลขออกแล้วเราโทรมาว่าไม่ได้หลายไม่ได้เดี๋ยวปู่ได้สามสิบปลายไปสามสิบกว่าจากสามน้อยสามใหญ่บ่ว่า
ปาด ก็สิซ้ำหน่อยนี่ซ้ำเงี้ยก็สิถือว่า
เพิ่น
ได้คือเก่าล่ะ
เพิ่น อันนั้นบ่ดิเท่าแก่บริษัทขายยาอันนั้นบ่ดิ
หนักแม่นบ่ค่ะ โอ้ยมันบ่เป็นสามสามใหญ่
ยอดสามล้านบ่เด้อติ
โอ้
จังเหลียวสามสิบเนี่ย
โอ้
แกอยู่เล่าสวนกวางนี่นะดงเล่าสวน
สามสิบยังเว้าบัดนี้
ค่ะ
กวางอ่ะเออ
ค่ะปาด
เพิ่นมาเอามาก็มาถวายสองพัน
ค่ะโอ้ก็เด็ดๆอยู่เลยเนาะปูเนาะ
อืม เออมาถวายสองพันก็สิไม่เลขเท่านี้เพิ่นก็สิซื้ออย่างน้อยๆก็สิสามสิบตัวคูณเศร้าก็ว่าบ่ได้แล้วเนาะสิได้อย่างน้อยก็สามสิบนี่สิได้อยู่สามหมื่นสามพันนี่สิบ่มีดอก
ค่ะ ออกศูนย์หกล่างล่างน้ำปูสิได้มาสร้างหอระฆังให้มีชื่อเสียงโด่งดังน้ำปูได้เด้
เอออะไรก็จะว่า บัวเพิ่นขอบุญบารมีนำเจ้าที่เจ้าทางนะขอวิ่งว่อนให้มัน
อเจ้าที่เจ้าทางอยู่แถวนี้ เออ ค่ะเพิ่นอยากให้เฮา
ออกนี่ล่ะ
อืม
เลขนี่คำออกศูนย์หกล่างหรือว่า
เนาะ
สี่หกบนหรือว่า หกเจ็ดบนนี่ก็ว้ายเกี่ยวกันอยู่
ค่ะ
อ่า
สี่
หนูสิไปจอย
สี่หกเจ็ดที่เลขสามตัวนี่ก็ศูนย์หกล่างนี่ว้ายบ่ว่าเนาะ
อ๋อระฆังก็สิวึบวึบวึบขึ้นแล้วแหละ
ผู้ใดมาเบิ่งก็ให้ถูก
เข้าเต็มเต็มไว้ให้สื่อก็มีโชคมีลาภแล้วเนาะคน
เฝ้า เนาะ ให้ซื้อให้ดล
ตั้งใจปรารถนาว่าจะเฮ็ดจะสร้างน้ำอยู่แล้วเพิ่นยังมาเนาะ
ให้ดลจิตดลใจคนที่เบิ่ง
ค่ะ
เออก็บอก
ให้ซื้อน้ำ
ตั้งจิต
อย่างนั้นแหละเออ
ปู
ปรารถนาอยากเฮ็ดอยากสร้าง
เนาะ
เออผู้
น้ำปูเด้อค่ะเด้อ
ซื้อน้ำมันซองใดก็ให้เพิ่นถือ
เออ ผู้เพิ่นสิมีโชคมีลาภ
ผู้คนอะไรมีโชคมีหมานเพราะเพิ่นได้ โอนปัจจกปัจจัยท่านมาสร้างน้ำกันนำผ
ค่ะ โอู้ยฟันตัวเดียวรวดเลยศูนย์หกนึกซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่สิไปแวะซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่ศูนย์หกน้ำปูอยู่นี่
ละเล็กละน้อย อืม
หยังบ่พออีกบ่ค่ะ
ยังว่าบ่ได้ซื้อดิ
แม่นบ่บ่แม่นเอาบ่แม่นเอามาแล้วบ่
บ่ได้ซื้อ บ่มี
บ่มีมีแต่สองสี่แม่นบ่ค่ะ
มันเบิด มันเบิดศูนย์หกเบิดแม่ปูป้าด
โอ้ศูนย์หกเบิด
เลข เลขมัน
ลอตเตอรี่หาใส่ก็บ่มี
เลขมันมีคือกันอยู่เลขถูกสี่หกหกเจ็ดนี่มีอาจารย์มีอยู่
อ่ะ
บ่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 
บ่บ่คือกันบ่
บ่คือบ่คือตัวงวดนี้กูรู้ว่าเล่นน่ะหกกับเก้านี่
<laughs>
มาอยู่แล้วแน่นอนนะ บ่ออกนำกันดอก
ผู้นี่ย่านเก้าหายว่ะ
หกตัวเดียวรวด
มันดังเนี่ย
เนาะมันดังเอาหกรวดกลับหัวรวด
มัน ดังเดียวใดมันยังหายเลยนะ
หกบ่มาแห้งก็หกรวดเนาะ
เห็นว่าดังดังเจ็ดเมื่อกี้ดังสองเจ็ด
อ่ะ
ค่ะ
ขนาดดังสองเจ็ด
งวดนี้นะมันสิออกงวดนี้ล่ะเจ็ดสอง
เออคืออยู่
เอา
เจ็ดสองงวดนี้ล่ะ
เขาว่าไปเลย
เอาค่ะ
ตัวเดียวรวดเห็นแขนรวด
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
อ่าครับ
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
เออนั่นละ
อืมแคปหน้าจอเด้อค่ะ
เอา
ผู้ใดละ
อยากรวบทำบุญกันนี่เด้อค่ะ
เออ
เอาอ่านเลยบัญชี
ฝากมัด
เป็นแนว
เนี่ยวาสนานำโชคค่ะ
เลขที่บัญชีนะคะ เลขที่บัญชีศูนย์สองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดสี่สามสามเด้อค่ะธนาคารธกสเด้อค่ะเลขที่บัญเอยซื้อบัญชีพระบัวล่านะคะ
กตะ
อืม
กัตตะบุญโน
ปุญโย
กระตัวปุญ
ปุญโย
บุญโยนะคะ
โย
เออ
อ่ะ
เคค่ะ
แล้วช่วยปูแน่
มื้อนี้ก็มาแก้ตัวให้ เอฟ ซี เพิ่นแล้วตรงซื้อกันใหญ่แล้ว
ถือทางใดส่งมาทางใดก็
ตัวหนังสือกันใหญ่เนาะคะเนาะมื้อนี้เนาะ
เนาะเออ
ส่งมาช่วยแน่เพราะว่าหอระฆังมันบ่มีมัน
ค่ะ
ศรัทธาแห้งมันบ่ราคามันสิแพงแน่นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บ่อยู่บางห้าแสนนี่มันสิอยู่
ให้ถือในเด้อสิได้มาเฮ็ดหอระฆังสิได้มีชื่อเสียงโด่งดังนำเพิ่น
แต่ค่าแรงนี่ก็สิอยู่สองแสนเลยเด้นี่ แต่ว่าเราซื้อของซื้อหยังสิอยู่สามแสนนะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมสินักน้ำลายบ่แม่นหยังดอกมันบ่คือซุมประตูเฮาได้ประตูเฮามันบ่มีลิ้นมีลายนักลาย
ค่ะ ค่ะ เอา
เอาคลิปนี้ก็ขออนุมาตอ่าอนุโมท
เออขอให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนนี่ล่ะเด้
อนุโมทนาครับผม
อนุโมท
อนี่ล่ะก็ได้ ผู้ใดซื้อผู้ใดมาเอา
อาครับผม
ไป
ค่ะ
อยู่นี่คิดจังใดก็
สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอให้ท่านผู้ชม
คือมันออกอยู่นี่ล่ะออกอยู่นี่ล่ะขอให้ถือทุกคนโลด
ค่ะ
เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ
ปูนี่คิดมั่นใจว่ามาคู่หนึ่งเลยแหละเลขเนี่ย
เนาะ หนูมั่นใจนำปู่แหละสองสี่กับศูนย์หก
มัน
เอาครับผม
นี่ล่ะตัวใดก็บ่
มันศูนย์หกนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้สายฟ้า
เนาะ
คักหลายแห้ง
ก็
มันคักเนาะปู่เนาะ
พารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมขอบคุณครับ
ว่าบ่ได้เลข